ข่าวดีผู้สูงอายุ เตรียมเฮทั่วประเทศ แจกเบื้องต้น 1,000 บาทก่อน ค่อยปรับเพิ่มเป็น 3,000 บาทถ้วนหน้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ วันนี้ก็มีข่าวดีสำหรับท่านผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการชงเรื่องเกี่ยวกับเงินบำนาญ 3,000 บาท ซึ่งในเบื้องต้นจะยังไม่แจก 3,000 บาท จะแจก 1,000 บาทก่อนแล้วจะค่อยๆ ปรับเพิ่มเป็น 3,000 บาท เพราะว่ามันจะหนักงบประมาณของรัฐบาลเกินไป นี่นะคะข่าวนี้สืบเนื่องมาจากการประชุมของคณะกรรมาธิการการสวัสดิการสังคม ซึ่งข้อมูลนี้ก็มาจากเพจ Facebook คณะกรรมาธิการการสวัสดิการสังคม สภาผู้แทนราษฎร เป็นโพสต์เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2565 ตรงนี้ทางเพจพิมพ์ผิดนะคะจริงๆเป็นปี 65 ค่ะ คณะกรรมาธิการการสวัสดิการสังคม สภาผู้แทนราษฎร โดยนางสาวรังสิมารอดรัศมีประธาน ได้หารือข้อราชการร่วมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยการหารือข้อราชการในวันนี้เกิดขึ้น เนื่องจากคณะกรรมาธิการการสวัสดิการสังคม พยายามเร่งรัดให้รัฐบาลพิจารณาความเป็นไปได้ ในการจ่ายบำนาญพื้นฐานแห่งชาติให้กับประชาชนผู้สูงอายุ ก่อนสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 25 จะหมดวาระ จากการหารือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รับปากจะเสนอเรื่องในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารวันที่ 23 สิงหาคม 2565 เกี่ยวกับข้อเสนอของคณะกรรมาธิการ ซึ่งประสงค์ให้รัฐบาลพิจารณายกเลิกการจ่ายเบี้ยยังชีพแบบขั้นบันได แต่ให้จ่ายเบี้ยยังชีพในอัตรา 1,000 บาทถ้วนหน้าทุกคนก่อน และเมื่อสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของประเทศดีขึ้น จะได้พิจารณาปรับอัตราเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น ให้ใกล้เคียงกับเส้นความยากจน หรือประมาณ 3,000 บาท นี่นะคะก็คือรูปการประชุมของคณะกรรมาธิการการสวัสดิการสังคม ส่วนรูปนี้ก็คือคุณรังสิมารอดรัศมีประธานกรรมาธิการการสวัสดิการสังคม ส่วนรูปนี้คุณจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ต่อมาเมื่อวันพฤหัสบดีวันที่ 1 กันยายน 2565 คณะกรรมาธิการการสวัสดิการสังคม สภาผู้แทนราษฎร โดยนางสาวรังสิมารอดรัศมีประธาน พิจารณาแนวทางการเพิ่มอัตราเบี้ยผู้สูงอายุถ้วนหน้า โดยเชิญอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุมาร่วมประชุม นี่ก็คือรูปการประชุมนะคะ และนี่ก็คือสรุปผลการประชุมคณะกรรมาธิการการสวัสดิการสังคม สภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ 3 เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2565 เรื่องพิจารณาแนวทางการเพิ่มอัตราเบี้ยผู้สูงอายุถ้วนหน้า โดยเสนอให้จ่ายบำนาญพื้นฐานเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้แก่ผู้สูงอายุทุกคนแบบถ้วนหน้า ในอัตราเดียวกันทุกเดือนโดยมีแนวทางการปรับเพิ่มอัตราการจ่าย ดังนี้ 1. ในปีงบประมาณ 2567 จ่ายในอัตราเดือนละ 1,000 บาท 2. ในปีงบประมาณ 2569 จ่ายในอัตราเดือนละ 2,000 บาท 3. ในปีงบประมาณ 2571 จ่ายในอัตราเดือนละ 3,000 บาท สรุปนะคะตอนนี้เรื่องทั้งหมดก็ได้ยื่นถึงมือท่านนายกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เหลือก็แค่รอฟังข่าวดี ซึ่งก็คงอีกไม่นานเกินรอมาแน่ๆ 1,000 บาทถ้วนหน้านะคะ ส่วน 3,000 บาทก็ต้องรอไปอีกสักระยะนะคะ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ